Thor Motor Coach Magnitude เป็นหนึ่งในรถบ้านประเภท Super C Motorhome ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในตลาดสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการเดินทางไกลและการใช้ชีวิตระหว่างทางได้อย่างสะดวกสบาย จุดเด่นที่สำคัญของ Magnitude คือการใช้แชสซีของ Ford เอฟ ห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งมีโครงสร้างแข็งแรงเครื่องยนต์ดีเซลพลังสูงและระบบขับเคลื่อนที่ทนทานเหมาะกับการเดินทางบนถนนหลากหลายสภาพ รวมไปถึงการลากจูงสิ่งของหรือยานพาหนะอื่นๆได้อย่างมั่นใจ ภายในของ Thor Motor Coach Magnitude มีการจัดสรรพื้นที่อย่างลงตัวและกว้างขวาง ภายในห้องโดยสารจะพบกับพื้นที่นั่งเล่นที่สบาย มีโซฟาโต๊ะทานอาหารและโทรทัศน์จอใหญ่ที่เชื่อมต่อระบบความบันเทิงสมัยใหม่ได้ ห้องครัวถูกออกแบบอย่างครบครัน มีเตาไมโครเวฟ เตาแก๊ส เตาอบตู้เย็น และอ่างล้างจาน เพื่อรองรับการทำอาหารระหว่างการเดินทาง ห้องนอนหลักมาพร้อมเตียงขนาดใหญ่และตู้เสื้อผ้า รวมไปถึงพื้นที่เก็บของจำนวนมาก สำหรับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ อีกหนึ่งจุดแข็งของ Magnitude คือการใช้ระบบ Slide Out ซึ่งสามารถขยายพื้นที่ภายในได้กว้างกว่าเดิม ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านจริงๆ มากกว่าการอยู่ในรถธรรมดาการออกแบบห้องน้ำก็ให้ความสะดวกสบาย มีทั้งฝักบัวห้องส้วมและอ่างล้างหน้าพร้อมระบบน้ำร้อนน้ำเย็นครบถ้วน Thor Motor Coach Magnitude ยังขึ้นชื่อในด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยีสมัยใหม่ มีระบบควบคุมเสถียรภาพระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพสูงกล้องมองหลังและกล้องรอบคันรวมถึงระบบนำทางที่ทันสมัยสิ่งเหล่านี้ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สำหรับครอบครัวหรือกลุ่มนักเดินทางที่ต้องการความอิสระ รถรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี เพราะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ หกถึงแปด คนขึ้นอยู่กับโมเดลและการจัดวางภายใน การมีเตียงเสริมเช่น bunk bed หรือเตียงพับได้ทำให้รองรับการนอนหลับพักผ่อนได้หลายคนพร้อมกัน ดีไซน์ภายนอกของ Thor Motor Coach Magnitude ก็โดดเด่นและทันสมัยด้วยไฟเลดรอบคันหลังคาที่แข็งแรงและช่องเก็บสัมภาระภายนอกขนาดใหญ่ สามารถเก็บอุปกรณ์แคมปิ้งเครื่องมือกีฬาหรือสัมภาระอื่นๆได้อย่างจุใจสำหรับรุ่นที่มี Outdoor Kitchen ยังสามารถทำอาหารกลางแจ้งได้อีกด้วย ซึ่งเหมาะสำหรับนักเดินทางที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้งและการตั้งแคมป์ ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ดีเซล Power Stroke วี แปด ของ Ford ที่ใช้ใน Magnitude สามารถให้กำลังมหาศาลและยังประหยัดพลังงานมากกว่ารถบ้านขนาดใหญ่แบบ Class A ด้วยโครงสร้างแบบ SuperC ทำให้มีความแข็งแรงและทนทานมากกว่ารถบ้านทั่วไป สามารถวิ่งได้ทั้งในเมืองทางไกลหรือเส้นทางภูเขาที่ท้าทาย ประสบการณ์การเดินทางด้วย Thor Motor Coach Magnitude มักถูกอธิบายว่าเป็นการผสมผสานระหว่าง บ้านเคลื่อนที่ และการผจญภัย ผู้ใช้งานจำนวนมากต่างชื่นชมว่ารถรุ่นนี้ให้ความรู้สึกปลอดภัยเหมือนขับรถบรรทุก แต่ภายในกลับสบายเหมือนอยู่บ้านจริงๆ การออกแบบเพื่อครอบครัวใหญ่ทำให้การเดินทางหลายวันไม่ใช่เรื่องลำบากอีกต่อไป นอกจากนั้น Magnitude ยังเหมาะกับนักเดินทางที่ต้องการความหรูหรา เพราะวัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารค่อนข้างพรีเมียม มีการตกแต่งด้วยไม้จริงหนังคุณภาพสูงและระบบไฟเลดภายในที่ปรับบรรยากาศได้ตามความต้องการ การผสมผสานระหว่างความแข็งแรงภายนอกและความหรูหราภายในจึงกลายเป็นเอกลักษณ์ที่หลายคนประทับใจ หากพูดถึงข้อดีของ Thor Motor Coach Magnitude ได้แก่ ความแข็งแรงทนทานจาก Ford เอฟ ห้าร้อยห้าสิบ Chassis เครื่องยนต์ดีเซลพลังสูงขับง่ายแม้ทางไกล พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมีสไลด์เอาท์รองรับผู้โดยสารได้หลายคนเหมาะกับครอบครัว ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีครบถ้วน ดีไซน์ภายในหรูหราเหมือนบ้านจริง ส่วนข้อจำกัดที่บางคนอาจพบเช่น ขนาดค่อนข้างใหญ่ทำให้การขับในเมืองแคบแคบไม่สะดวก ราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับคลาส C มอเตอร์โฮมรุ่นเล็ก ต้องการพื้นที่จอดและบำรุงรักษามากกว่ารถบ้านทั่วไป อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่มองหารถบ้านที่สามารถใช้งานได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกล พร้อมรองรับครอบครัวใหญ่หรือกลุ่มเพื่อน Thor Motor Coach Magnitude ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมที่สุด รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัย ความสะดวกสบาย ความหรูหราหรือความแข็งแรงในการใช้งาน ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ทำให้ Thor Motor Coach Magnitude ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะสำหรับการเดินทาง แต่เป็นเหมือนบ้านเคลื่อนที่ ที่สามารถพาครอบครัวไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้ทุกที่ทุกเวลา และนี่คือสิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้เป็นที่นิยมและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในอเมริกา